หุ้นกู้ไม่ขออนุญาต โมฆะแต่ยังฟ้องเงินคืนได้
จัน ถ้ามีคนมาชวนเราซื้อหุ้นกู้ แล้วไม่ได้รับอนุญาตจากกลตแบบนี้เราจะฟ้องเงินคืนได้ไหม
โอ้ยอิน ถ้าหุ้นกู้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันโมฆะอยู่แล้วนะ ใช้บังคับแบบหุ้นกู้ไม่ได้ แต่เดี๋ยวมีอะไรพลิกๆด้วยนะฎีกานี้
ใช่เลย ฎีกาที่ 745/2565 เขาบอกว่า ถึงหุ้นกู้จะไม่ถูกต้องตามกฎหมายหลักทรัพย์ แต่ถ้าเอกสารหุ้นกู้มันเขียนไว้ครบว่า ยืมเงิน คืนเงิน ดอกเบี้ยเท่านี้ ก็ฟ้องในฐานะกู้ยืมเงินธรรมดาได้เลย ตามประมวลแพ่งมาตรา 653
โอ้โห แบบนี้คนที่ให้เงินยังมีหวังนะ แต่ประเด็นดอกเบี้ยนี่แหละที่เจ็บ เขาคิดกันเดือนละ 2%เท่ากับ 24%ต่อปี กฎหมายให้ไม่เกิน 15%จ้า
เจ็บยิ่งกว่า คือแม้คิดเกินแล้วจะมาขอหักคืนกับเงินต้นก็ทำไม่ได้นะ เพราะถือว่ารู้ทั้งรู้ว่าไม่ต้องจ่าย แต่ก็จ่ายเอง แบบนี้ถือว่าชำระโดยไม่ผูกพัน ห้ามเอาคืน
จำไว้ให้ดีเลย ใครทำหุ้นกู้ก็ต้องทำให้ถูกกฎหมาย ไม่งั้นพังทั้งระบบ คนซื้อเสียเปรียบ ดอกเบี้ยก็เสียฟรี
ฟังแล้วชอบ อย่าลืมกดติดตาม อินกับจัน คู่หูถกกฎหมาย เรามาเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกอาทิตย์ สั้น กระชับ รู้จริง ใช้สอบก็ได้ ใช้ชีวิตก็โดน